รถเก่ารถมือสองเทิร์นได้ไหม สวัสดีครับ ปูพัทยาครับ จากอีซูออนไลน์นะครับ นี่จะบอกว่ารถเก่านะครับ รถที่แฟนเพจหรือลูกค้าเนี่ยใช้อยู่แล้วในหลายปี สามารถนำมาเทิร์นได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพรถปีของรถนะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่ายี่ห้อที่อยู่ในตลาดนิยมหรือเปล่านะครับ นี่คือหลักๆเลย แต่ว่าเทิร์นได้ไหมเทิร์นได้ ราคาก็จะเป็นราคายุติธรรม ราคากลางของตลาดตอนนี้นะครับ โดยที่ไม่ว่าจะผ่อนหมดแล้วมีเล่มแล้ว หรือยังผ่อนไม่หมดยังมีค่างวดอยู่ ก็ปรึกษาได้ครับ เราก็มีในการบริการไปปิดเล่มให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเอาเงินไปจ่าย ส่วนที่ยังค้างไฟแนนซ์อยู่เลยนะครับ เพื่อจะได้มาสามารถดูรถใหม่ ซื้อรถใหม่ ถ้าเหลือเงินก็เอาเงินมาเป็นดาวน์รถใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เห็นตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ลูกค้าและแฟนเพจถามมาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะรู้ราคารถก็ง่ายๆครับ ทักลิงก์ไลน์มาเลยนะครับ inbox เพจมาก็ได้ หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ก็คือดูรูปรถภายในภายนอก เลขไมล์ที่วิ่ง สำเนาเล่มรถนะครับ อันนี้เลยหลักๆเลยพื้นฐานนะครับ ก็สามารถประเมินราคาเบื้องต้นให้ถ้าราคาใกล้เคียงราคาโดนใจนะครับ ลูกค้า happy เราก็จะไปดูนัดเพื่อดูรถตัวจริง แล้วก็เซ็นสัญญาซื้อขายกันนะครับ สะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็สำหรับรถมือสองนะครับเทิร์นได้นะครับ เรามีบริการนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับลูกค้าที่ต้องการประเมินราคารถก็ทักมาเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้ววันหลังเนี่ยจะมาแนะนำเรื่องดีๆ สาระดีๆอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ